เรามาเจอกับเปิดบ้านนะครับ เจอกับโยโกฮาม่านะครับทุกคน เราลงครึ่งหลังนะครับโดนเรานำไปแล้วลูกหนึ่งนะครับ ชนาทิพย์หรอ ชนาทิพย์ยิงนะครับทุกคน เด็ดเค ชนาทิพย์ยิงนะครับ เอาเรื่อง เนี่ยฮะ ยิงไปหนึ่งลูก เอาเรื่องมา ชนาทิพย์ฟอร์มมาชนาทิพย์ ขอให้ชีวิตจริงเก่งๆ ขอให้แบบ
Substitution time it is.
ยิงเยอะๆนะ ปล่อยเปิดเอาโตช้างลงแล้วครับ ช้างผู้ช้างตกมัน เรตติ้งเจ็ดนะครับ โอเคหนึ่งโกนะฮะ ไป อุ้ยจาน
Well, foul play, says the referee.
โอ้ เล่นนอกเกมนี่เหลืองนี่
And following the infringement, a caution.
ไอ้นี่นี่เหลืองไป เลยนะครับ
Yeah, no surprise there.
yellow ไป เลยฮะ
That was always going to be a booking.
ไม่ต้องมาบ่นไม่ต้องมาบ่นเหลืองก็ถูกแล้ว ดีไม่แดงก็บุญแล้ว อยู่ดีก็มาเสียบผม ไม่ได้ ลุ่งล้มด้วยนะ
And time for the change now.
ครับ ไม่เล่นบอลแล้วครับ เล่นขาคนแล้ว What the เอาแล้วเปิดยังไงให้เขาวะนะ ตรงไงชาทิพย์สวย
Chang.
ช้างจ่ายเพื่อน
And attempting the through ball.
สวย โอ้โห
It's gone in! Well, they're really in the mood here.
สอง ศูนย์ไปเลยครับ
Can they be stopped?
ใครยิงวะเนี่ย เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ
Well, here it is again, and it's all about the pace in transition.
สวยอยู่
They're so quick to get out from the back and then through on goal.
โอเค บอลอยู่ที่เรานะครับ
Fukai.
อยู่ที่ชนาทิพย์ฟุกาย
Songkrasin.
ส่งกสิน
Suga.
ซูกะ
Chang. Oh, it might be.
ยิง โอ้โห
And still danger here.
สวยชนาทิพย์อีกแล้ว
Lovely strike.
โอ้โห
Lethal piece of finishing.
ชนาทิพย์ลูกที่สองเอาเรื่อง
Drilled home with true conviction. Tremendous goal.
หน้าตาชนาทิพย์เราโคตรเหมือนจริง เครียดจริงๆเลย เปลี่ยนหน้าให้ชนาทิพย์ได้ไหมเนี่ย ผมเห็นหน้าชนาทิพย์แล้วผมอยาก ฆ่าตัวตาย
Well, here's the replay, and it all starts off with that cross into the box, just begging for a teammate to get on the end of it.
ยิงติดนะครับ แล้ว เพื่อนเปิดไปแบบ เปิดไปตรงนู้นเลยนะครับ เสา นู้นเลยแล้วก็
And from there, he never looked like missing.
ชนาทิพย์มาเสริมมา ดีครับซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยครับ
That's a lovely goal.
สวยงามมากชนา ทิพย์
This is looking rather comfortable for them. three nil.
รอบนี้ต้องยอมเขาเลยชนาทิพย์เนี่ย เพื่อนไป
And he's broken free. Well, getting in the way.
มันเป็นอะไรกับติดเซฟ วะ
Superb save.
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าผมก็แบบกะดีแล้วนะ ฮะคือติดเซฟ
And it is substitution time at this juncture,
ตลอดเลยฮะ ก็งงเหมือนกัน
not just from one side.
Chang.
ช้าง
It's there for him.
ยิง เฮ้ย
Well, keeper in control.
ผมเป็นอะไรวะจริง ติดเซฟทุกรอบ ยิงไม่ห่างตัวเกินเหรอเออยิงเฮ้ย ผมว่ากดดีแล้วนะ
It might be on for them. It's opening up for them. And it's come off the keeper. Brilliantly blocked.
ไม่เข้าอีกแล้วทุกคน มันเป็นอะไร
The referee blows for full time. It ends at a victory for the home team. No complaints from the fans here.
ผมโคตร ท้อ
Well, Derek, they were the better team all over.
ผมยิงติดตัวหมดเลยครับทุกคน โง่แม่งโคตรพ่อโคตรแม่เซฟเลยภาคเนี้ย ชนะมาได้นะครับสงกสินนะครับจัดไปสองเม็ดนะฮะ The best มาก ต่อไปเราก็มาเจอคาชิมะนะทุกคนนะ Let's go ได้ลงเป็นตัวจริงนะครับโอเคได้อยู่ตำแหน่งประมาณนี้ ต้องแฮตทริกสักตาแล้วโชว์เพื่อนสักหน่อย นะครับทุกคน แฮตทริกโชว์เพื่อนสักหน่อยดีกว่า
Well, they know what they must do this evening.
นี่ครับ ซ้อมก่อนลง สนามซ้อมลงสนาม
Destiny in their hands. Three points to guarantee a place in the knockout stages. And it's live here on E A T V.
แล้ว ลงได้ลงตัวจริงแล้วนะครับ สุดติ่งกระดิ่งแมว
And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say.
ขอต้อนรับเข้าสู่ การเปิดบ้านของคอนโซเลซัปโปโรนะครับ
I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined for analysis by Stuart Robson.
คาชิ มะเหรอ ถล่มให้ยับ
And what we've got coming up for you is group stage action from the Cup.
นี่ มัน ช้างนะครับอนาคต
It's Hokkaido Consadole Sapporo, and they face Kashima Antlers.
นักเตะดาว รุ่ง ที่โคตรห่วงบอล
Well, they've been very good so far, Derek, and these fans have certainly seen some exciting football.
<laughs> ห่วง บอลจ้า
Let's hope they get the job done today.
ว่างงกันว่าทำไมมันยิงเข้าโคตรยาก
Stuart.
Oh, Derek, there's a chance here.
โดนหืมทำไม
Oh, a really crisp effort, but just wide.
มันบุกง่ายจังวะ คาชิมะมึงบุกกูแบบเป็นขนมเลยอะ ส่งให้ชนาทิพย์ ชนาทิพย์คืนดูคน
Really good reading of the game to win possession back.
ด้วยชนาทิพย์ คืนน่ะ ไม่ดูเลยยิงโดนเบียดอยู่เลย
Well, no stopping him. Misao, can he put it away?
โดน
And there it is, the breakthrough.
โดนเลยครับ
That will do nicely.
เออ กันหมดครับกองหลังเออหมด
Well, just look at this.
เลยสาลงมา
It's a good finish and reward for their pressure.
ช่วยขนาดนี้
They really have controlled this game.
เออหมดเลยครับ
John. Can they convert?
ยังจะยิงได้อีกเนาะ
Oh, marvellous save. Great goalkeeping.
โอ้ย
Chang.
ชนาทิพย์หลุด
Beautifully disguised ball.
โอ้ ไม่ทัน
My goodness, the importance of getting there was not lost on the keeper.
ล้ำด้วยเห รอ
And just failing to bend the run enough.
เออล้ำว่ะ
And the flag has been raised. Misao. And a goal!
โอ้ย
They've increased their lead, and they don't want to be throwing it away from here.
คมจัง วะ โคตรคมเลยโดนไปสองลูกแล้ว
Well, as you can see, this is a wonderful strike.
โอ้ยไม่ได้แล้ว ต้องตั้งใจแล้วทุก คน
He makes the perfect connection, and he has so much pace on it.
จะมาเล่นๆไม่ ได้แล้ว ต้องตั้งใจแล้ว
It's a great goal.
Well, a second goal for them here.
ลองตั้งใจแล้วเพื่อนว่าไงนั้นน่ะโคตรโอ้
Well, he made that interception look routine.
มันจ่ายเข้ามาไม่ดูเลย ก็มีคนอยู่
In truth, it wasn't. Well, there goes the half-time whistle. Not the ideal performance so far, but with the up...
เครียดเลย ครับสามศูนย์ กดขอบอลโทษทีเพื่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสามลูกเองยิงให้ ลูกเดียวยิงไม่ได้เลย What the hell
The two teams have switched around and are ready now for the second half.
ค่อยๆต่อบอลไปแล้วกัน
Chang.
โอ้ยเสียบ
Oh, it was a terrible-looking challenge and a big decision for the official here.
โอ้โหแดงไหมน่ะ โอ้โห แดงเลย <laughs> เสียบชนาทิพย์ แดงเลย
And indeed, a red card it is.
ทำไมไทยทำ
Well, they should still win this, but it's a silly dismissal, you have to say.
งั้นล่ะ ทำไมนายทำ อย่างนั้น ดูเสียบโอ้โหไปเล่นบอลแล้วเล่นคนแล้วนำอยู่แท้ๆโอ้โหไอ้ดำเอ้ยฟรีคิกด้วยว่ะ
Promising position, this.
เอามันหยาบแล้ว
An attack full of promise.
สวยโอ้ยไม่เข้า
Oh, a powerful effort. Close. Songkrasin. He's in with a chance.
สวย
There it is! A fantastic goal, and no wonder he's off celebrating.
แล้วมันหลุดจาก
Well, I have to say, this is a really good goal.
เท้าเราได้ไงวะโดนเบียด
Just look how well balanced he is. He knows he's going to be under pressure, but he shows great composure to hit the target.
กระชาก โอเคเพื่อนยิงได้โอ เค ถือว่าเป็นการเริ่มต้นประตูแรก
So back underway, three one the score.
ที่ โคตรนานกว่าจะยิงได้ โอ้ยจานยิงเลย
Wonderful chance.
สวย
Oh, in it goes! Another goal! And I'll tell you what,
สองสามแล้วอีกลูกเดียว
the impossible is becoming quite possible.
ขอยิงได้ไหมลูกเดียว คือคือเราไม่ได้เรา
Well, here's the replay.
ไม่ได้จะแบบ
He's got such quick feet, hasn't he? Just look how he goes past his marker to get his shot away.
มันมัน มัน สกัดเราจากเท้าเราไป เข้าทางเพื่อนตลอดเลย
That's a really good goal.
ไม่ได้จะส่งไม่ได้อะไรเลยนะทุกคนแบบ อะไร ครับเนี่ย
three two it is. Who would have predicted that before a ball was kicked?
ตอนนี้บอลอยู่ที่คุชิมะนะครับ
The game
เอา
and thumped away.
อะไรกันวะนะ ไม่ทันแล้วนะหมดเวลาแพ้ไปนะ ครับ
And so that is going to be that. The final whistle here, and they're in a pretty comfortable position because not only have they booked a place in the knockout stages,
เสียดาย ว่ะ แพ้เฉย สู้สนุกสุด แล้วนะครับ
it's still very much...
เต็มความสามารถสุดๆแล้ว เรายิงประตูไม่ได้เลยนะครับทุกคนเราหลังๆเนี้ย ต่อมาเราก็ไปเรือนไปเยือนคาชิวะนะฮะทุกคนนะ คอนเชเล่โปรไปเยือนคาชิวะเราได้ลง นาทีที่หกสิบเอ็ดนะครับโดนเรายิงไปแล้วหนึ่งลูกนะครับจาก โอกะสวะนะฮะใช่ป่ะไม่รู้นะอ่านผิดอ่านถูกไม่เป็นไรนะขอโทษด้วยทุกคน <laughs> มาครึ่งหลังก็ได้
And the substitution will occur now.
เห็นเราลงเป็นเราลงแล้วนะครับ มา หนึ่งโกนะฮะ หนึ่ง assist เรตติ้ง
Trying to pick out a teammate.
ไม่ได้
Thumped clear.
ยิงมันตั้งไกล
Songkrasin.
ยิง
Real chance.
เรียบร้อยมาถึงก็ ยิงเลย
It's gone in. Well, they're really in the mood here. Can they be stopped?
หลุดไปได้ไงวะนั่น
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender to create space for himself.
สวยๆเลย ฮะเมื่อกี้
And then through on goal, you never really had any doubt that he wouldn't slot that away.
สวยๆเลย ครับ เมื่อกี้
It's a cool finish.
เงางามมาก
So two nil now.
หลุดไปยิงเฉย
Oh, he looks threatening.
โอ้ โหติด
And the keeper throws himself at the ball.
เซฟ ยิงลูกไกลไม่ค่อยได้แล้วทุกคน ว่ามันน่าจะเข้าอยู่นะโอ้โหปลายมือ
So a personnel change then. Wonderfully weighted pass.
สวย
And turned onto the woodwork.
ซ้ำดิเออ
And a goal at the second time of asking, but the keeper has let his team down.
จ่ายขนาดนี้ กอดเพื่อนเลยดิครับกอดเพื่อนเลยดิครับ
Well, here's the replay. Yes, it's a decent shot, but the goalkeeper has to do a lot better there. He's parried it out into a dangerous area, and suddenly the ball's in the back of his net.
สวยงาม มาก
It's poor goal.
แยงมาเพื่อน
Oh, he's given the ball away unnecessarily.
สวย ไปเพื่อน ส่งมาเพื่อน
Ten minutes to go.
สวยโอ้โหหลุดดีครับ
Real chance.
หลุดครับ หลุดครับ ยิง
Well, the keeper was called upon and delivered.
เฮ้ย
Well, he's so good in those one v one moments, and he's proved it yet again.
ติดอีกอะโอ้โหไม่ห่างตัวแบบกะจะแบบเฮ้ยเซ็งว่ะ
Who can they pick out? Still not clear. Well, nothing untoward happened. Oh, he really bruised the crossbar.
เซ็งเลยไม่ได้เซ็งโคตรคือเมื่อกี้ไม่น่าพลาด
Tense pressure applied.
โดนหม่งไปได้ไงวะเนี่ยกู
Oh, he's really opened them up here.
โดนเลยโอ้โหดีติดเซฟ
Great reflex action.
ผู้รักษาประตูขอบคุณ มากเพื่อน
Well, that should have been a goal. Mind you, it's a brilliant save.
And over it comes. Well, they couldn't take advantage of the chance. And he did.
ไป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 วิ่ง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 ลงมานี่เออหลุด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 
Racing forward, trying to catch them out. Might be able to get in behind the defence.
หลุด เอาจะจ่ายเพื่อนข้างล่างแต่ไม่ยอมจ่ายให้ทำไมวะเซ็งว่ะผม กดจ่ายแล้ว
And so the referee blows for full time, and it.
อ่ะ เอา skill ได้แล้วว้าวสักหน่อยอืมผมว่าลูกยิงผมมีปัญหาว่ะยิงไกลอะไรเงี้ยจริงเป็นอะไรที่แบบแม่งไม่เข้าซักกะทีมาลูกยิงไกลหน่อยแล้วกันเนาะโอเคผมเอาไปยิงไกลหน่อยเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมยิงไม่เข้าอ่ะทุกคนยังไงก็ยิงไม่เข้าสักทีโคตรหงุดหงิด ได้ลงครึ่งหลังอีกแล้วนะครับ เจอซากะนะใช่ไหม โตซูนะฮะ ไป มาครับ เปลี่ยนผมลงนะครับ ช้าง ตกมัน ไม่ตกมันสักทีนะ เปิดโหมดตกมันละ มา
Songkrasin. Chang.
ไป ตกมันแล้วเว้ย
Creative look about this.
ไปเพื่อน ยิงโอ้โห
He's got the score! And a goal to really bolster things for them.
เนี่ยโหมดตกมันผมก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ
Two in front.
โหมดตกมันนะครับ จ่ายเพื่อนยิงแบบเงางาม
Well, here's the replay, and you see it was a good finish, but the keeper at his near post has to do a lot better. He's got to have that near post covered for him.
แล้ว คนยิงโคตร คมเสาแรกด้วย ยิงไปได้ไง
Chang.
ไปเพื่อน เล่นทุกตำแหน่งจริงกูไปทุกตำแหน่งแล้วเนี่ย
Well, he has the measure of his opponent.
ล้ำล้ำล้ำโทษโทษโทษล้ำแล้ว
Oh, a vital interception.
มันจะจ่ายให้อัวจริงๆด้วย แต่มันล้ำอ่ะ
Okay. And scope for them to produce something exciting.
ไป
Can he finish?
สวย โอ้โห
And he scored not once, but twice.
เอ็กซิสอีกแล้ว
They simply cannot stop him.
ผมเอ็กซิสอีก แล้วครับ
And no wonder he's enjoying himself.
สุดๆจริงๆไอ้คนนี้นี่ อาทีวิ่งมาจุบเลยครับ สุดยอด
Well, just look at this.
ลูกเอ็ก ซิสผมอีกแล้วปาก
That was so close to coming back into play, but it doesn't matter.
เพื่อน พลิกหลบอย่างสวยแล้วก็ ยิง
They all count.
ถือว่าสวยงามนะฮะทุกคน ไซส์ด้วย ไซส์ก้อย เมื่อกี้ สุดจริงๆ
Looks promising. Now a decent position. And pull back.
ยิง
A goal!
โอ้โหยิง
An exceptional performance this.
เก้าจุดศูนย์
Four to the good now.
สุดๆ ยิงในช้าง ตกมันชัดๆ ฉันเย็ดเค ลูกนี้ สุดๆนะ บอกเลยลูกนี้
Well, let's look at this again. He's done superbly well to pick out a teammate here.
สาม
And while it's certainly not a clean strike of the ball, he makes enough contact on it to beat the keeper.
ปากยิงต้ ม เงียบเข้าไปเลย ครับ
He won't care how it goes in, as long as it does.
โอ้ย
And this is turning into something of a rout. four nil.
ไล่บอลไปครับไล่บอลอุ้ยเลย
Shimakawa.
ไล่ยิน เพลิน
He takes aim.
โอ้ยเกือบโดน ยิง
Well, how close was that? Inches away.
ยิงทั่วสนามเลยอัว
Both substitutes who've been getting ready will come on at the same time.
เห็นเพื่อนก่อน
Fukai.
ผูกกาย
Songkrasin.
ส่งกสิน
Chang. Lucas Fernandes. A goal!
สวย โอ้โห
We're really being spoiled.
ห้าศูนย์
This is attacking football at its finest.
สุดๆจริงๆ สวยๆจริงๆนะฮะ
Well, here it is again. It was a good finish, but the keeper has to do better at his near post. He was beaten far too easily on that occasion.
สวยสวยสวย นำก็นำห่างเลยครับบอกเลย
Oh my goodness, it's so one-sided.
ฟอร์มมา
five nil in this match.
สวย
And the referee has added on two minutes of stoppage time. And it might be. He knew he had to make the tackle and did.
อื ม หมดเวลา โอ เค
And there it is, the final whistle.
ชนะไป ห้าศูนย์ ศูนย์ห้า นะครับทุกคน ถล่มยับ ยิ้มแป้น ชนะยิ้มแป้น
Kazuki Fukai.
ตอนนี้ได้เจอกับฟุกุโอกะนะฮะ ได้ลงเป็นตัวจริงด้วยนะครับ เย็ดเค สุภสิงห์ก็ลงตลอดเลยนะ ไป ลุยพร้อมลุยพร้อมลุย สนามสวยอีกแล้ว ภาพสวยมากนะทุกคน
Hi everyone, it is an absolutely splendid day for football and we're looking forward to the game.
ภาพสวยจริงนะฮะ เปิด บ้านนะครับ ให้กับฟุกุ โอกะนะครับ มาเจอกับ
I'm Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the technical and tactical analysis, is Stuart Robson.
คอนโซเลซัปโปโรนะครับทุกคน เดี๋ยวผู้มาเยือนจะรู้ นะครับ มาเยือนถึงถิ่นผมนั้นต้องเดินอะไร
And we have live coverage from the J one League coming right up for you.
บ้าง จะได้ รู้นะครับทุกคน
Stuart, what are you expecting to see?
ถิ่นผมมัน น่ากลัวขนาด ไหน
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods, but it's now down to the players.
เยยโดนเปล่าสิบศูนย์อะไร เงี้ย
Which ones are going to stand out, who will affect the game, and who will have the greater desire? It should be a cracking game, though.
Oh, lovely ball.
ลูกมงอุ้ย
Well, full marks to him for that header, but the goalkeeper did his job.
มงเพิ่งเข้าขอบเขต โทษมง แล้วโคตรโหด
So a corner here.
โคตรไกล
And over it comes. It might still be problematic.
สวยสกัดมา สวยยังมา
As clean as a whistle, that challenge. Let's fly here.
เฮ้ย เออไม่ได้ หรอกไกลขนาดนั้น
Well, the shot looked promising, but the keeper had the measure of it.
ไอ้น้อง ยิงดูประตูพี่ด้วยว่ากินข้าวเหนียวมา
And providing width.
รอบอลกัน
A chance to whip it in.
ฟอร์มไม่ค่อยออกนะพอได้ลงเต็มแมตช์จริงๆเฮ้ย
He must finish!
เข้า ด้วย
Oh, a moment of pure class!
อะไรทีมมาเยือนโหดจัง วะ
Had to catch it perfectly, and didn't he just?
โอ้ยยิงไม่ได้ไงวะ น่ะ
Well, these half volleys can be really difficult, but just look at his skill here.
สุดๆ
That's a wonderful finish.
โอ้โห โดนนำอีกแล้วดีๆแล้วดีๆแล้วดีๆแล้วมา
Are back underway, and one nil it is. Let's see what happens next. This looks promising. Early ball in.
สวย
Taking care of business defensively here.
สกัดมาได้ ว่าไงเพื่อน ส่งไปล่างนะครับโอเคที่โล่งโล่ง
A fine reading of the situation.
โอ้ เยี่ยม
Going well.
He takes aim,
โอ
and still an opportunity.
้ยแต่ลูกนี้เข้านะ โคตรสวย
And he clears it out of harm's way.
Well, what a good piece of goalkeeping that was. But the equaliser can't be long in coming, surely.
โอ
And out for a throw-in, just misfiring with the pass.
้ เอ้า
Doughty defending to win the ball back.
ใจเสียทั้ง นั้น ออกไปดี
Well, that pass needed to be a lot more precise.
โอ้ลูกเมื่อกี้ปั่นแบบ ปั่นยากชิบหาย
On to Tanaka.
Well, as you can see, the hosts have had most of the ball, but they aren't doing enough with it.
ชนะทิพย์ ไปแล้วชนะทิพย์ไปแล้ว
They need to pass it quicker, play forward earlier and show more energy.
ไม่ได้ว่ะเพื่อนโทษดี
Otherwise, they won't get back into this one.
ไปลำบาก
Can he put it in? Oh dear, oh dear.
โอ้ไม่ส่งกับเพื่อน
Opportunity squandered, Stuart.
อื
Well, what a chance that was for the equaliser.
ม
You don't get too many better than that.
เอา
Nicely timed tackle.
แม่นมั่วขนาดนั้นน่ะไม่ได้โอเคสวยแย่งมา
Absolutely spot on, and they keep the ball.
ว่าไงเพื่อน
Chang.
ไม่ได้ล้ำแล้ว
Looking for that final pass and for that chance to level the game. And it's a goal!
สวยยิงแล้ว
Level again!
ยิงแล้วตีเสมอให้
What a match this is turning out to be!
ยิงแล้วครับยิงแล้วยิงแล้วครับยิงแล้วครับยิงแล้วครับ
Well, here we can see it again, and he does so well to skip beyond the defender.
สวยงามมากลูก นี้
It just buys him that bit of time to get his shot away. That's a really nice goal.
ยิงแล้วครับยิงแล้วครับ
So back underway. They've levelled it at one one here.
ไปเพื่อนว่าไงเพื่อนลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ว่าไงครับ
Lucas Fernandes
โอ
just cutting off the supply.
้ หมดลมเลยเห็นส่งแบบนั้นหมดอารมณ์เลยพอละคืนนี้พอละแค่นี้แหละ
Not a huge chunk of added time, one minute.
โอ้ยเล่นกัน ยังไงก็แปลก
Kazuki Fukai. Chang.
ๆไปเพื่อน
It's a weighted pass. Well, nothing comes of the attack when all is said and done.
เอา โอ้
So the whistle then. We're at the halfway stage in this match.
ยังดีที่ตีเสมอ ทัน ไอ้ช้างมันของจริงครับบอกเลยไอ้ช้างมันของจริงครับ พี่ช้างไม่ได้มาเล่นๆ
Underway then in the second half. And the two teams matching each other just about stride for stride.
สวย แย่งมาเพื่อนส่งมา
Might be able to produce from this position.
สวยเปิดสวยวะ
Well, is it going to end up being productive for them?
เอาเฮ้ย
And credit is due for that good piece of defending.
โดนไปได้ ไงวะเนี่ยงง ได้เฝ้าแดกเลยเกออกซะ
And they'll get ready for the throw-in.
จนกดดันออกอะ
Chang
เอาแล้ว ให้ทำไมวะเนี่ย
wanted to keep it but couldn't.
เอา สวย
Something to worry about here.
เอา ไม่ได้ ได้อยู่ ปาก
And possibilities here.
โอ้ยจาน
That's how to blunt the edge of the opposing attack.
วิ่งชนเองเพื่อน บอกจานบอกมึงวิ่งชนเขาเองนะ โอเคคนอยู่เยอะตรงนั้นได้อยู่
Oh, breezing past him.
อุ้ย
Must take the lead here.
ยิง เพื่อนซ้ำ
It's still alive.
เฮ้ยซ้ำไม่เข้า What the hell หลอก มาสองตัวประกบ
Well, able to survive that attacking push.
เพื่อนซ้ำไม่เข้าร้องไห้ได้ไหม
Well, they might be piling on the pressure,
เฮ้ยอุตส่าห์ออก มายิง
but they've got to make it count in those situations, that's for sure.
อุตส่าห์หลอก แล้วยิงอ่ะ สองคนอ่ะ โคตรสวย โคตรผิว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่
Chang.
ไม่ได้ไม่มีแรงวิ่งอะ
In possession to give them the lead, maybe.
เรียบร้อยประตูที่สองครับ
There he is at the double. They just can't subdue him.
สวยจริงๆครับคนนี้ คนนี้มันระดับโลกจริงๆครับทุกคน
Well, I have to say, this is a really good goal.
สุดจริงๆนะลูกนี้ ชอบมากเลย
Just look how well balanced he is.
จิ้มไปได้ ไงวะ
He knows he's going to be under pressure, but he shows great composure to hit the target.
จึ๊บ <laughs> เหมือน ยิงแปลกๆนะ แฮตทริกหน่อยดิ
So the ball is rolling again. two one the score. What's going to happen next?
หมดแรงแล้วไอ้ช้างอ่ะ ช้างมันพลังไงพลังเหลือเฟือ ไป
Definitely look as though they want to make this move count.
ฝากว่า เอาฝากก็ได้
Shielding the ball superbly. Can they get in behind them?
เฮ้ยไม่ได้เห็นไหมเลย
Must be foiling his opponent completely.
ติดเซฟจะเอาแฮตทริกไง
Well, he had a lot of ground to cover.
ของงกบอลหน่อยนะ ขอแฮตทริกสักตานึง
Splendid save. And they will make the change now.
ตั้งแต่เล่นมายังไม่ แฮตทริกเลย ถึงว่าบลีกนะเคยแฮตทริก
Corner kick played in.
กระชับมีไปแล้ว
Well, thumped clear.
อืมไม่ได้
And a strong tackle.
ส่งบอลไปนิดว่ะ ขอโทษโทษทีอยากแฮตทริกอ่ะ ขอแฮตทริกเธออีกตั้งสี่สิบนาทีเดี๋ยวพักก่อนหมดแรง
Wonderfully weighted pass.
นี่บอลอยู่ที่ ฟุกุโอกะนะครับ
And the snuffing out of the cross there.
ใช่ป่าวะ ลืมชื่อทีมมันเนี่ยแข่งกับทีมอะไรวะเนี่ย
Arano. Chang.
ไม่ ได้โทษ
He's given it away.
เอ้ย
A deft clearance.
แย่งมาเพื่อนแย่งมา
It's a neat move.
แย่งมานั่นแหละสวย เยี่ยม เฮ้ยโดน
Useful looking ball.
โหติด เซฟไปดี
And he read it really well. Fine save.
ไม่ได้ง่ายๆนะไม่ได้กินง่ายๆนะบอก เลย
And with play stopped, they will make the change now.
เก้าจุดสาม
Trying to pick out a teammate. And you need your defender to take charge. Not the pass he had in mind. And into the last twenty minutes.
อื มวิ่งไปแล้วก็ไม่บอก อะไรอ่ะ
Pretty routine there for the goalkeeper.
โยนเหรอ
Decent progress with the ball at his feet. An alert piece of defending.
ไม่ได้ มันเหนื่อยแล้วอ่ะนักเตะมันไม่ไหวแล้วไง
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
นักเตะไม่ไหวแล้ว
Oh, maybe the equaliser.
โอ้โหติด เสา
And turned onto the woodwork.
เสาบวกสิบ ลงมาเพื่อน สวย ไป
Oh, what an opportunity.
ถึงละ
It has to be, surely.
โอ้โห
And a goal! Cause for celebrations again.
สุดติ่งกระดิ่งแมว
Two in front.
หมดจริง
Well, here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder.
วันนี้ยิงสวย มากครับทุกคน จ่าย ก็ซัดเต็มข้อเสาแรกเลยครับ
But I don't think the keeper should be beaten in his near post quite so easily.
คนหมดสุด เซฟเลยฮะ
I thought that was stoppable.
Well, the action continues, and no shortage of goals. three one as things stand. Suga.
อืมจ่ายจะกดจ่าย แล้วนะ
Retaining possession proving difficult.
ไม่ไปจะขาววะกดจ่ายแล้วงง
Nakamura. Promising position, this. Excellent assessment of the situation at the back.
อืมจะไปเล่นท่ายากก็มงไปดี ไปหวดขาอีกงง
Intercepting it intelligently.
อ่านเล่นได้กูโทษกูว่าโดน เออเดี๋ยวดิไอ้นี่อีกแล้ว ดูมันชอบเตะแบบนั้นอ่ะ
And blocked for now. Can he get one back?
โดน บอกแล้วโดน
He can! And who's to say there's not enough time for them to level matters?
โดนเลย
It would be quite the story. Underway again, and we're being treated to plenty of goals. three two at the moment. Well, there's still scope for late drama here. Five minutes left, and just one goal between the sides.
ว่าไงเพื่อน
Opportunity to deliver the cross. Chang. And making the move to the inside. Well, no danger now.
<laughs> โกเห วอแล้วอะไม่ไม่ติดอะ
Read it well. Chang.
ช้างว่าไงช้าง โกเหนื่อย หรือเรามันเหนื่อยแล้วไงเ ฮ้ยส่งไม่ไป
Well, there is going to be stoppage time, but only the one minute.
โทษทีทุก คนส่งไม่ไปอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
He's given it straight to the opposition.
ส่งไม่ติดเลยไงวะ
Oh, he's lost possession of the ball.
ล้ำมันอะกู
The pressure, and there it is, the final whistle, and the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces.
ล้ำ ไม่ได้ แฮตทริกนะทุกคน เสียดายเห รอ ไม่เป็นไรนะฮะ
Well, Derek, it was a tight game. Both sides had their
จะได้แฮตทริกแรกสักหน่อยช้างไปจุดเก้านะฮะทุกคนสุดจริงจริงสุดติ่งสติงสุดยอดครับนี่ช้างพาทีมชนะครับชนะฟุกุโอกะไปได้นะครับทุกคนเอาเรื่องนะฮะ